ของเยอะมากเลยที่รักมาเร็วมาเร็ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้โดยสารขึ้นเครื่องค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นั่งเบอร์ไหนนี่อ๋อเบอร์5ตรงนี้เหรอโอ๊ยไม่ได้นั่งด้วยกันนี่ที่รักเรานั่งด้วยกันหรือเปล่าใช่ด้วยที่รักเหมือนเราจะไม่ได้นั่งด้วยกันแหละโอ๊ยอยากนั่งด้วยกันอ่ะเดินไปดูดีกว่าโอ้ยช้าจังผู้โดยสารคะมีอะไรให้แอร์ช่วยไหมคะเนี่ยพวกเราอยากนั่งด้วยกันอ๋อตรงนี้ไหมคะตรงนี้ว่างสองที่นั่งติดกันพอดีเลยอ๋อที่นั่งตรงนี้ว่างเหรออ๋อตรงนี้เหรอคะอ๋อขอบคุณค่ะ โอ๊ยเมื่อไหร่จะได้เดินสักทีเนี่ยเดี๋ยวผู้โดยสารพอจะหลบก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวให้ผู้โดยสารคนอื่นเดินเข้ามาได้ได้เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะคะ โอ๊ยของมันจะหล่นลงมา ผู้โดยสารช่วยไหมคะมีผู้โดยสารคนอื่นรออยู่นะคะ
โอ้ยเสร็จสักทีสิแม่คุณ
ไม่เสร็จสักทีไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าเลยเหรอเนี่ยโอ้ยนี่ก็กี่โมงแล้วเนี่ยนี่พวกเรายืนรอกันนานแล้วนะ
โอ้ย
ขอโทษด้วยนะคะผู้โดยสารเอ้ยที่รักที่รักเดี๋ยวฉันว่าคุณนั่งข้างในดีกว่าแล้วเดี๋ยวฉันนั่งข้างนอกเรื่องมากจริงเอาของนู่นเอาของนี่เอาเข้าเอาออกไม่เสร็จสักทีโอ๊ย